สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวไทยแห่แย่ไข่มดแดงได้เดือนละครึ่งแสนผู้สื่อข่าวรายงานว่าเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังเข้าใกล้สู่ช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายที่มดแดงจะหยุดทำรังทำให้ชาวบ้านในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาต่างพากันออกหาไข่มดแดงตามถนนในหมู่บ้านหลังจากว่างเว้นการทำนาโดยนายเฉลียวอุ่นคงพเนาอายุหกสิบหกปีชาวบ้านรายหนึ่งในอำเภอเฉลิมพระเกียรติกล่าวว่าไข่มดแดงที่จำหน่ายในท้องตลาดมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทโดยในช่วงนี้มดแดงมักจะสร้างรังอยู่บนต้นไม้เป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงพากันออกตระเวนหาแหย่ไข่มดแดงไปขายซึ่งราคาไข่มดแดงจะสูงตามขนาดของไข่เนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดบางวันหาได้มากสุด สองถึงสาม กิโลกรัมคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทส่วนอุปกรณ์ที่ตนเองใช้แหย่ไข่มดแดงก็จะเป็นไม้ไผ่ลำยาวๆผูกติดกับถังน้ำหรืออุปกรณ์อื่นๆตามแต่ถนัดก่อนแหย่ให้รังมดแดงแตกไข่มดแดงก็จะร่วงหล่นลงมาในถังส่วนการคัดแยกก็จะใช้วิธีนำเอาถังน้ำมาใส่เพื่อเทมดแดงที่ได้ลงไปในถังน้ำเพื่อให้ไข่มดแดงจมลงไปในน้ำส่วนตัวของมดแดงก็จะแยกจากไข่ทำให้ง่ายต่อการคัดแยกไข่มดแดงซึ่งในช่วงนี้ไข่มดแดงเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเพราะหารับประทานได้ยากและถือว่าเป็นช่วงใกล้จะหมดฤดูล่าไข่มดแดงแล้วเนื่องจากเป็นช่วงหน้าฝนไข่มดแดงทำรังน้อยกว่าช่วงหน้าแล้งโดยร้านอาหารป่ามักนำไปปรุงเป็นเมนูต่างๆเช่นก้อยไข่มดแดงแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงไข่เจียวไข่มดแดงและอีกสารพัดเมนูเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ